เฮ้เฮ้ เฮ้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  เฮ้พร้อมกันดังๆเฮ้พร้อมกันดังๆ เฮ้เฮ้เฮ้สุดยอด เฮ้เฮ้เฮ้ อันไหนขอเสียงสาวๆอายุ17ดังๆฮะ พอทราบอายุควันตาน้องเอ๋ยพี่มานั่งทำตาปริบๆน้องอายุ17 17ดูสิยังแจ๋ว ตึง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 ตังน้องเอ๋ยขาวจังขาวดังอมวย ยิ้มยังหวานเสียด้วยตาป่วยยังมองตาแป๋ว โทใครจะเชื่อว่าแม่บุญเหลืออายุมากแล้ว17ก็ยังแจ๋ว แจ๋วเสียจนหน้าจี โอ้แม่มะพร้าวเนื้อตันละน้องเอ๋ยมามันเอามาตอน40โทแม่แก้มมาสองหยิบ50ดูสิยังสวย เฮ้พร้อมกันดังๆนะฮะ เอาเฮ้เฮ้เฮ้อะไรทางนี้ทางนี้ขอดังๆเฮ้ เฮ้เฮ้เฮ้ ตรงกลางครับขอดังๆ เฮ้เฮ้เฮ้ พร้อมกันดังๆนะ เฮ้เฮ้เฮ้ สุดยอด เฮ้ เฮ้ เฮ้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  อันไหนขอเสียงดังๆอีกทีได้ไหม เสียงเริ่มแผ่วแล้วขอดังๆสักครั้งครับ สุดยอด ขอใครจะเชื่อว่าแม่บุญเหลืออายุมากแล้ว60ก็ยังแจ๋ว แจ๋วเสียจนหน้าจีโอ้แม่มะพร้าวเนื้อตันละน้องเอ๋ยมามันเอามาตอน30โอ้แม่แก้มสองหยิบ40ดูสิยังสวย50ดูสิยังสวย60ดูสิยังสวย70ดูสิยังสวย17 17ดูสิยังสวยขอบคุณครับ
ว้าวขอเสียงกรี๊ดหน่อยแล้ว
ขอบคุณมากครับ
ระหว่างนี้มอบมาลัยความรักให้ก่อนได้เลยครับ
ขอบคุณมากครับ
รักใครรักใคร โอ้โหนี่ไม่ต้องเตรียมกันเลยเนาะ <laughs> ตัวจริงหล่อไหมครับ น่ารักไหมครับ
ขอบคุณมากครับ
อยากได้ไหมครับ หมายถึงแบงค์ร้อยที่ให้ไป
ขอบคุณครับ ไม่ต้องอยากได้ได้ไปแล้วให้ไปหมดทุกคนแล้ว
อ่ะ อ๋อ เดี๋ยวตอนนี้มอบก่อนครับมอบก่อน
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ
มีอันไหนหนักให้พี่ช่วยไหมครับ
เอาผมถือไว้ฮะ
พี่ร้อนเงินอยู่ตอนนี้ <laughs> โอเค
<laughs> ขอบคุณมากครับ
มาเลยครับ
ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ
เดี๋ยวสักครู่นะครับเดี๋ยวให้ โอเคครับ
ครับ
เดี๋ยวเคลียร์เวทีแป๊บหนึ่งนะครับ
สักครู่นะครับสักครู่ครับ อันนี้ก็เป็นแผนกพ่นแอลกอฮอล์นะฮะ
มีแม่แม่บอกว่าจบเร็วใช่ไหมครับอยากให้มีอีกไหม พรุ่งนี้เลยดีไหม
<laughs>
อะไรเอาวันนี้ก่อนเหรอ นานๆทีเจอกันต้องประมาณนี้ก่อนครับจะได้คิดถึงกันบ่อยๆ
ขอบคุณมากครับ โอ้ขอบคุณมากครับสาธุครับขอบคุณมากครับฝากก่อนนะครับ ใช่ได้ยินบอกว่าเก็บแรงไว้วันที่22ด้วยนะฮะ อย่าลืมนะครับผมขอบคุณมากครับ
อ่ะ 22ใครไปมั่งยกมือขึ้นครับใครไปมั่ง
ขอบคุณ
อ่ะถ่ายรูปไปนะถ่ายรูปไปนะถ่ายรูปไปนะ
ครับ
เจอกันนะ
ขอบคุณครับ
เหลือเยอะยังมีอีกเยอะใช่ไหมครับโอเค เดี๋ยวให้น้องรับมาลัยความรักของแต่ละคนก่อนนะครับ